ที่สุดของการรักษาโรค นอกจากยาที่จะให้ผู้ป่วยกินแล้ว จะต้องมีการพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยด้วย การตอบสนองต่อโรคของระบบภูมิคุ้มกัน คือเครื่องชี้วัดทิศทางของการรักษาโรค อยากให้คุณเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือรักษาโรคก็แล้วแต่ ล้วนต้องอาศัยระบบภูมิคุ้มกันเป็นหลัก ยาเป็นเพียงตัวช่วยให้กับระบบภูมิคุ้มกัน หัวใจของการรักษาโรคคือระบบภูมิคุ้มกันต้องดี ภูมิคุ้มกันที่ดีแข็งแรงคือสุดยอดของความต้องการในชีวิตของทุกๆคน และถ้าคุณต้องการอยากมีระบบภูมิคุ้มกันดีแข็งแรง ขอแนะนำให้คุณเพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติให้กับร่างกายของคุณ ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากภูมิคุ้มกันธรรมชาติ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก อยากให้คุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์